อยู่ไปเพื่ออะไรอยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ดับทุกข์ให้ได้เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทำคือแก้ปัญหาความตายให้ได้เพราะทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายทำยังไงจะไม่ตายทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญโยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิตผู้เจ้าบอกให้ทำสี่อย่าง 1. เป็นผู้บริบูรณ์ในีินรารวาดก็ศินห้า 2เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานการไม่เหินห่างจากฌานไปดูในอีกประสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอน้อยๆแค่เวลารัดนิ้วมือเห็นไหมผู้เจ้าขอนิดเดียวแต่ยิ่งทํามากยิ่งดีนั่นคือไม่เหินห่างจากฌาน 3. ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา 4. ให้สุญญาคลาวัตงอกงามก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเล่นบ้าง4อย่างนี้ถ้าเราทําติดต่อ